สวัสดีค่ะ
เต่ามันส่ง
นี่ก็คืออีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราได้มาขับรถเที่ยว ที่นครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่สิชลนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถจะไปกินข้าวที่ครัวต้นหยีค่ะ ตรงนี้คือเขาพลายช้างดำนะคะ บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้เวลา 9 โมง 28 นาทีค่ะ เขาที่นี่นะคะจะมีต้นมะพร้าวร่มรื่นนะคะ ในขณะที่เราขับรถไป ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยค่ะ เรามาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่เคยเบื่อเลย เพราะว่าที่ใต้ค่ะ อากาศดี บรรยากาศดี สถานที่ท่องเที่ยว เป็นธรรมชาติโอโซนดีนะคะ คิดถึงพี่ๆนะคะ คิดถึงพี่ๆน้องๆ เราก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดู ตรงนี้นะคะยังเป็นป่าอยู่นะคะ ยังไม่ใช่จุดท่องเที่ยว ถ้าเป็นพัทยาบ้านเราจะเจริญเจริญเป็นแบบตึกโอฬารร้านอาหารเยอะแยะ แต่ที่นี่เขายังจะเป็นมีป่าอยู่นะคะ ยังเป็นธรรมชาติ แล้วก็มีสถานที่ที่เจริญ แต่ว่าก็ยังอิงด้วยป่ายังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ ชายหาดเขาก็น้ำใสทะเลสวย หาดทรายขาวค่ะ แต่ตอนนี้เรากำลังขับรถ ก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้พี่ๆดูค่ะ ค่ะ เราชอบแบบป่าๆอย่างนี้นะคะ เรามาเที่ยวหาเที่ยวแต่ป่าๆค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศค่ะ นี่ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ไม่มีสัญญาณ